สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เริ่มใส่แป้นไฟท้ายนะครับ ใส่แป้นไฟท้ายเลยพี่น้อง เฮ็ด พ่นสีแล้วมื้อเช้านี้ครับ เอาสำเร็จสำเร็จก่อนนะครับ ค่อยเคาะเอา ฟึบ โอ้ ฉากเป๊ะ ว่า นิดหน่อย 5 เซนน่ะ ก็เราจะใส่ไฟท้าย ก็จะเดินไฟไว้นะครับ ใส่ไฟแล้วก็เดินสายไฟนะครับ พรุ่งนี้กระบอกดำน่าจะถึงนะครับ ตอนนี้อยู่อุบล ก็ใกล้จะเป็นไถแล้วครับ เหลือแผ่นเรียบ เอาไว้ทำจงอางกับบังโคลน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ส่วนรถเกี่ยวก็เขาพ่นสีตากแดดครับ ผมพ่นสีแล้วก็จอดตากฝนไว้หลายวันแล้ว เพิ่งจะมีแดดเนี่ยครับ ข้าวก็ใส่ข้าว กข 15 นะครับ แต่ว่ามันมี 105 รวมอยู่ด้วยเป็นข้าว 115 นะครับ ข้าว กข สุกแล้วครับ รอให้ 105 สุกก่อน จะได้เกี่ยวได้พร้อมกันทีเดียว เดี๋ยวปีหน้าจะหว่านข้าวก่ำด้วยและข้าวเหนียวรวมกันให้หมดเลย <laughs> เอาหมดทุกข้าว เอารวมกันเบิดสู่ข้าว หว่านข้าว 15 แล้วครับ แต่ว่ามันมีข้าว 105 ผสมไปนำนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องรอให้ 105 สุกนำนะครับ มันจึงสิเกี่ยวได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็สิตีว่าติดเขียวอีก ก็เลยต้องรอครับ รอเกี่ยวพร้อมกันครั้งเดียว นี่ถ้าตัดแผ่นใหญ่ติดเลย ตัดสามเหลี่ยม ตัดเป็นสามเหลี่ยมมายันนี่เลย แล้วก็เฮ็ดให้มันโค้งๆหน่อยหนึ่ง บ่อยากได้แบบเต็มจั่งซี้ แต่ให้มันเห็นมั่งเสีย แล้วเราก็โค้งหน่อยหนึ่ง ปูนมั่งอ่ะ มันมีเศษอยู่บ่ เออ ที่เป็นปลาย เอาต่อกันก็ได้ ตัด ต่อให้มันเป็นแผ่นใหญ่
มันจะสวยหรือ
ไว้เราต่อสวยๆ เจียออก พ่นสีเข้าไปมันก็เปล่งแสง อย่างกับของห้าง งาม เหล็กมันมีดีอยู่หม่องนี้ล่ะ หม่องมันต่อใส่ได้นี่ล่ะ ใส่อันนั้นก่อนก็ได้ เออ ใส่ <laughs> มันจั่งได้บ่ได้ถอด จั่งเสร็จครั้งเดียวไปเลย อิหยังเนาะ บ้านอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะครับ ได้ยินเสียงรถโรงพยาบาลแล่นดุแหน่จักหน่อยเด้อ เอฟซี ขยับออกมาก่อนครับ ไฟมันกระเด็นใส่เรานะครับ โอ้ย มือสั่นแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ยังกินยาอยู่นะครับ อาการป่วยยังไม่หายดีนะครับ ยังมีสั่นๆ อยู่นะ เพราะว่ายาแก้ปวดและแก้อักเสบมันบังคับเรานะครับ ให้เราง่วง <laughs> เอาอีทอกันเด้ <laughs> อันหนึ่งออกนอกสุด อันหนึ่งอยู่ในสุด บ่แม่นแนวเด้ ยังไม่รีบมากนะครับ แถวนี้ข้าวยังเขียวอยู่เลยครับ มันไม่มีข้าวเบานะครับ ไม่มีข้าวกข กข115หวานแค่ผมคนเดียวนะครับ แต่เป็น115นะครับ รวมกันครับกข15กับ มะลิ105นะครับ
น่าจะเป็น108
ปีหน้าแล้วข้าวกำและข้าวเหนียวรวมกับ 2,000อีก เอาครั้งเดียวเลยครับ หว่านนาเดียวได้กินข้าว 4,000 เลย 4 สายพันธุ์ นั่นแหละเด็กไหลของแท้เลยนี่ หัวก็โป๊แล้วนะครับ เนี่ยโป๊อย่างสวยครับ แต่ไม่ทำสี มื้อแลงเขาสินอนเสียตาอยู่ไปเสื่อมมัน ใส่อันหูใส่รอยสายไฟ
เนี่ยหลังจากนี้ จ้า แค่ในแต่คนบ่เสียเว้ย
ตาทำเหลื่อมอยู่โต้หรือมั้ง
บ่ว่า
น้ำยาบ่
ก็สิเย็น
มันออกฮ้อนหนาวดิ
เมื่อคืนบ่ได้ซีก่อน เมื่อคืนพูดบ่โคก กำลังแต่สิเช้าเนี่ยกำลังแต่สิแนมเห็นเนี่ย นั่งอยู่ได้อีก
เดี๋ยวจะให้ดู ตัดไปตอนใส่ไฟเลยนะครับ นี่นะครับทำเสร็จแล้วไฟท้ายมันก็จะเป็นจังซี่นะครับ นี่คือคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ ยังไม่ได้ต่อนะครับ ประกอบให้เขารู้ว่ารถเรามีไฟท้ายแล้ว เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ